สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ปิดคอมเมนต์นะครับบน Facebook นะครับที่เราโพสต์ไปใน Facebook นะครับหรือเรา โพสต์อะไรต่างๆนานาไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครมาแสดงความคิดเห็นอะไรนะครับ หรือว่าเราต้องการจะ เลือกให้เพื่อนของเราเท่านั้นที่สามารถแสดงความคิดเห็น บนโพสต์ของเราได้นะครับมาดูเลยครับวิธีนะครับก็คือ เราก็ต้องไปโพสต์ ใน Facebook ของเราก่อนนะครับ อ่า คิดอะไรอยู่นะครับ ก็ ดีจ้าแล้วกันนะครับดีจ้า สีส้ม อ่า ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องไม่แท็กใครนะครับไม่ต้องแท็กใครแล้วก็เราต้อง ปรับตรงนี้นะครับเงื่อนไขของมันต้องปรับกลุ่มเป้าหมายในการโพสต์นะครับต้องเป็นสาธารณะนะครับเราถึงที่จะ ปิดการคอมเมนต์ได้นะครับปิดไม่ให้ผู้อื่นมาคอมเมนต์ในโพสต์ของเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นเพื่อนมันก็คนอื่นก็คง ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็โพสต์ครับ พอเราโพสต์ไปแล้วนะครับแน่นอนครับเราก็ ไปดูในโพสต์ของเราเลยครับ อันนี้คือที่ผมโพสต์ โพสต์มาแล้วนะครับดีจ้าตัวนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ ผมแสดงเป็นสาธารณะก็คือทุกคนสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้อยู่แล้วนะครับให้เราเลือกไปตรงที่โพสต์ของเราที่ต้องการจะไม่ให้ใครมาแสดงคอมเมนต์นะครับมาคอมเมนต์หรือมาแสดงความคิดเห็นครับกดไปที่ปุ่มสามปุ่มเลยครับแล้วก็ มาเลือกตรงใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้นะครับกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีให้เราเลือกเป็นสาธารณะนะครับถ้าเกิดเป็นสาธารณะก็คือทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับหรือถ้าเกิดเราเลือกเป็นเพื่อนนะครับ ก็เฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับที่เป็นเพื่อนกับเราเท่านั้นที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ก็คือคนที่เราแท็กด้วยเท่านั้นหรือว่าตัวเราเองนะครับเท่านั้นที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ได้แท็กใครเลยเพราะฉะนั้น มีผมคนเดียวเท่านั้นที่จะแสดงความคิดเห็น บนโพสต์ของผมเองได้เท่านั้นนะครับอ่ะกดเรียบร้อยครับ ปั๊บ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพอเราไปดูในคอมเมนต์นะครับใน Facebook ของคนอื่นที่เข้ามาดูหรือว่าเพื่อนเราที่เข้ามาดูโพสต์ของเรานะครับมันก็จะไม่มี หน้าต่างที่แสดงความคิดเห็นแล้วนะครับมีแค่คำว่าถูกใจกับแชร์เท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้ วิธีการ ปิดคอมเมนต์จากผู้อื่นทุกๆคนเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ